วันนี้บรรยากาศดีจะพาไปชมบ้านและสวนค่ะ ตอนแรกก็เป็นสวนต่อมาก็จะ มีบ้านค่ะ ซึ่งฝันเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตขอให้มีบ้าน หลัง กว้างพอสมควรแล้วก็ ให้มันร่มรื่นน่าอยู่ค่ะ ทีนี้ฝันใกล้จะเป็นจริงแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่ม เก็บเล็กผสมน้อยตั้งแต่ เริ่มทำงานค่ะ บ้านหลังนี้ใช้เวลาสร้างนานมากเลยนะคะ เพราะว่าเราก็จะทำตามอัตภาพของ เจ้าของบ้านค่ะ ทำตามรายได้ค่ะ รายได้น้อยก็ค่อยๆทำไปค่ะ อันนี้ด้าน หนึ่งของตัวบ้านนะคะ อันนี้ให้ชม สวนผลไม้ค่ะ ก็จะมีมะม่วง มีลิ้นจี่ มีขนุน มีผลไม้หลากหลายค่ะ มีละมุด มีทุเรียน ทุเรียนมีต้นหนึ่งค่ะ แล้วก็มี ลูกน้ำนม อันนี้ด้านหนึ่งของตัวบ้านนะคะ อันนี้เพื่อนบ้านค่ะ ด้านข้าง เพื่อนบ้าน บ้านหลังใหญ่โตเลยค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ร่มรื่นค่ะ ร่มรื่น นี่เป็นบ้านสวนค่ะ อยู่ในพื้นที่2 ไร่ ตัดหญ้าแล้วมันก็ดูดีนะคะ บ้านก็ สนามหน้าบ้านก็สะอาดสะอ้านค่ะ อันนี้ด้านหนึ่งของตัวบ้านนะคะ ซึ่งเราทำ โรงรถค่ะ ไว้เก็บรถ เก็บรถได้ประมาณ4 คันค่ะ อันนี้กำลังทำยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่ค่ะ เราไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่าจะได้ลดต้นทุนค่ะ ข้างๆบ้านก็มีต้นดอกมะลิ ตอนนี้กำลังออกดอกส่งกลิ่นหอมละมุนมากเลยค่ะ ส่งกลิ่นหอมหอมดอกมะลิค่ะ จะพาชมบริเวณ รอบๆบ้านนะคะ ต้นมะม่วงนี่ มีหลายชนิดมากเลย อันนี้เป็นลิ้นจี่ ลิ้นจี่จะมี2ต้นค่ะ ลูกกำลังโตค่ะ ปีนี้ลิ้นจี่ดกพอสมควรนะคะ ออกลูกดกพอสมควร อีกหน่อยมันก็จะสุกเป็นสีแดงๆค่ะ สีแดงๆเต็มต้น รอคงไม่ถึงเดือนค่ะ ก็จะได้ชิมลิ้นจี่ละ อันนี้มะม่วงค่ะ มะม่วงออกลูกดกมาก อันนี้สาเกนะคะ ต้นสาเกมีต้นหนึ่ง ต้นสาเกก็ออกลูกดกค่ะ ต้นสาเกก็ออกลูกดกพอสมควร นี่บริเวณหน้าบ้านนะคะ ทำตามความฝันค่ะ ฝันใกล้เป็นจริงแล้ว อันนี้ทำบ้านยังไม่สมบูรณ์ ได้ประมาณ 70% ค่ะ เหลือปูกระเบื้อง ให้ชม บริเวณ รอบๆตัวบ้านค่ะ ลิ้นจี่ออกลูกดกจังเลย ออกลูกดกมากค่ะ ตัดหญ้าแล้วบริเวณรอบๆบ้านก็ น่าอยู่นะคะ เราต้องตัดหญ้าบ่อยๆ นี่เพื่อนบ้านค่ะ มะม่วงกำลัง ลูก ใกล้จะโต ต้องรอให้ลูกมันโตเต็มที่ก่อนก็จะสุก อันนี้ในตัวบ้านนะคะ ทำยังไม่เสร็จค่ะ ให้ชม ไปก่อนเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ พอบ้านเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ กองทรายยังเต็มอยู่ ทำบ้านยังไม่เสร็จสมบูรณ์ สนามหน้าบ้านนี่ กว้างมากเลยนะคะ ต้องปลูกหญ้าให้มันเป็นสีเขียวๆ มันค่อยจะสวยเนาะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง voranuch chairin จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณค่ะ